วันนี้แอนชวนเพื่อนๆมาทำเมนูขนมหวานไทยโบราณแบบง่ายๆหรอยๆกันค่ะ เมนูวันนี้ก็คือบวดเผือกนั่นเองปอกเผือกเสร็จแล้วก็นำไปล้างให้สะอาดลาทำให้เพื่อนๆใส่ถุงมือนะคะจะได้ไม่คัน จากนั้นก็นำเผือกมาหั่นเป็นชิ้นๆแบบนี้ค่ะที่เลือกเผือกให้เลือกเผือกที่หัวแน่นๆ เวลาใช้มือกดไปต้องไม่ยุบนะคะ เผือกที่มีเส้นใยสีม่วงมากๆแบบนี้จะดีที่สุดเลยค่ะเพื่อนๆ เตรียมวัตถุดิบเสร็จแล้วก็ไปตั้งหม้อใส่กะทิลงไป จากนั้นก็ตามด้วยใบเตย แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลมะพร้าวนะคะ น้ำตาลมะพร้าวจะเอามาทำขนมหวานจะหอมร่อยมากๆ แล้วก็ใส่เกลือป่นลงไปนิดหน่อย น้ำกะทิเริ่มอุ่นๆ แอนก็จะใส่เผือกลงไปเลยค่ะ ต้มจนกว่าเผือกจะสุกนิ่มเลยค่ะเพื่อนๆพอเผือกสุกนิ่มดีแล้วก็ตักใบเตยออกได้เลย กลิ่นของขนมหวานแบบนี้คือมันหอมชื่นใจมากๆค่ะเพื่อนๆก่อนปิดแก๊สแอนก็จะใส่หัวกะทิลงไปอีกครั้งค่ะ แค่นี้ขนมบวดเผือกก็เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆหอมหวานหรอยได้แรงอกอีกแล้วค่ะ